บัดนี้วันที่8มกราคมสองพเป็นวันที่เจที่ข้าพเจ้าในเวลาคงเป็กจิตขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแดกคูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระดึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน 1. บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสุอัตตรา,าชันตุเทวตาสัทธรมมังมุนิลาชาสัสสะสุนันตุสักพโมคาทางัง สักกาเมจรูปเปคิริสิขระตะเตจันตริเขวิตมาเนทีเปรเัเถจคคาเมตะรุวนะคหะเนเขหะวัตถุมหิมะเขเตภุมมาจายันตุเทวาชระทละวิสเมยักขะคันทัพะนาคาติดถันตาสันติเกยังมุนิวรวะวัจจานังสาธุโวเมสุนันตุธรรมสวนณภาโลอยัมพทันตา ธรรมมะสวนากาโลอยมพัทันตาธรรมมะสวนากาโโอยมพัทันตาสองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะสามบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุโธพระขวาพุทธังพระขวาตตังอภิวาเทมิ สวากขาโตพระวตาธโมธมังนัมมะสามิสุปฏิปันโนพระวโตสาวกสังโฆสังขังนัมามิสี่บทสวดนัมกานสิทธิคาถานโมตัสสะพระวตโตอราหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระวตโตอราหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระวตโตอราหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทดสวดไตสันนคมนาาถะพุทังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยามปีพุทังสารนังคัจฉามิทุติยามปีธัมมังสารนังคัจฉามิทุติยามปีสังฆังสารนังคัจฉามิตติยามปีพุทังสารนังคัจฉามิตติยามปีธัมมังสารณังคัจฉามิ ตาติยามปิสังขังสนังขัชามิหกบทสวดสัจจะกิริยาคาถานัตถิเมสารนางอัญญงพุทธเมสารนางวรังเอเตระสัจวัชเชนโสตธิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนางอัญญงธรมโมเมสัมมะนางวรังเอเตระสัจวัชเชนโสตธิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนางอัญญงสังโคเมสารนางวรัง เอเตนะสัจจวัดเชนะโสที่เมโหตสุสัปพะธาเจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวันเมสุตังเอกังสมมยังพระควาสกเกสุวิหรารติกะปิระวิกปิละวัตุสมิงมหาวนเนมหาตายพิขุสังเคนะ สิทิงปัญจามตเตหิพิคุสเตหิสเปเหวะอาราหันเตหิทะสะหิจโูกทาตูหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาหนติพระวันตังทัศนายะพิคุสังพันจะอัตโขจตุนางสาอัตโขจตุนางสุทาวาสก,กายิก,กานาัง เทวานังเอตะทะโขสิกายังโขพระควาสกเกสุวิหารติกะปิลวัตถุสมิงมหามหาวเนมหาตาพิขุสังเทนะสัตทิงปัญจะมะัเตหิพิขุสเตหิสัเพเหวะอรหันเตหิทะสหิจาโลกธาตูหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาหวนติ ระขวันตังทัศนายะพิกุสังพันจะยัน,นุนะมายามเปเยนะพระควาเตนุประสังกเมยามะอุปะสังคมิตวาพระควะโตสันติเกปัจกจปัจเจก,กะคาถาภาเสย,ยามาติอาตะโขตาพระควาตาเสยยะถาปินามะาะารวา ปุริโสสัมมัตชิตังวาพาหังปสาเรยะปะสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพระควโตปุระโตปาตุระหังสุอทโขตาเทวตาพระควันตังอภิวาเท,วะ,ทวะอภิวาเทตวาเอกะมันตังอัดถังสุเอกมัน ังทิตาโขเอกาเทวตาพระควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมยโยปะวะนัสมินงเทวกายาสมาคตาอะคะตัมขิอิมังธรรม,มะสมยังทักขิตาเยวะอปะปราจิตตสังคันติอัตโขปร,ราเทวตาพระควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ ตัตระพิกโวสัมมาทะหังสุจิตตังอัตโนปุชุกัมมะกังสุสาระขีวะเนตานิะเหตตวาอินทริยานิรักขันติปันธิตาติอะทโขอปราเทวตาพระขวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเฉตวาขีลัง เชตวาปรีคังอินทขีลังโอหัจจับเมชาเตจรันติสุทธาวิมาลาจักขูสัมมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอภราเทวตาพระควะโตสันติเกอิมังคาถังอาพาเสเยเกจิพุทธังสรนังคตาเส นาเตคมิตสันติอปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวะกายานังปริปุเรสันติติอัตโขพะคะวะอัตโขพะคะวาพิกขูอามันเตสิเยภูเยนะพิกขเวทัสะสุโลกธาตุเทวะสันนิปติตาหนติตถาคตังทัสศนายะพิกขู พิกุสังคันจะเยปิเตพิกเวอเหสูงอะตีตามัทานาอารหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิพระวันตานางเอตะประมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอเหสูงเสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิกเ,เวพระวิสันติ อนนาคตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภควันตานางเอตะประรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตระหิอาจิกขิสามิพิขเวเทว,เว,เว,วกายานังนามามิจิตายิสสามิพิขเวเทว,เว,วกายานังนาม,ามิ เททิศสามิพิกเวเทวกายานางนามามิตังสุนาธะสาวทุกังมะนะสิกโรธะพาเศษสามีติเอวัมพันเตหิโขเตพิกขูพระควโตปัดจัดโสสูงพระควาเอตะทะโวจะสิโลกะัมมะนุต สิโลกมะนุกับสามิยัะภุมมาทะัตตะสีทะัตตะิตาเยสิตาคิริคัพะรังปะหิตตตาสมาหิตาปุถูสีหาวะสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตามะนะสาสุทธาวิปปะสันนะมา วิปปสันนะมะนาวิลาพิญโยปัญจะสะเตยตวาวะเนกาปิละว,ะะวัฒเวตโตอามันตยิสัทธาสาวะเกสาสเนระเตเทะวะกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขวเตจะอตับปะมะกรูสุตวาพุทธสาสาสนนัง เตสัมปาตุระหุยานาังอมนุสสนทัศนังอเปเกสตามัทขุงสหัสสังอทะสัตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสนะมะัทะสูงอเปเกนันทะมัททขุงที่สาสภาปุตตาอหุตันจากสพางอภินยายะวะวัคิตวานะจักขุมา ตโตอมามันตยิกต,ตัถาสาวเกศาสเนระเตเทะวะกายาอภิกันตาเตวิชานทถภิกขโวเยวหังกิตตยิตสามิคิราหิอนุภุพ,พโสสะัตตะสหัสสาวยขาภุมมากาปิละวัฒวา อิท no, ah ิม ah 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 um ันโตชุติมันโตวันณะวันโตยัสสติโนโมทามนาอพิกามุงพิกขูนางสัมมิติงว่านางฉะสาหัดฉะสะหัดสาเหมะวตายขานานตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันณะวันโตยัสสิโนโมทามนาอภิกามุงพิกขูนางสัมมิติงว่านางสาตาคิราติ สหัสสายขานานตตะวันนิโนอิทิมัโตชุติมันโตวันะวนันโตยัสสินโนมะมานาอภิกามุงพิกขูนางสาม,มิติงวะนางอิเจเตโสระสหัสสายขานานตตะวันนิโนอิทิมัโตชุติมโตวันะวนันโตยัสสินโนมะมานาอภิกามุงพิกขูนางสาม,มิติงวะนางเวสามิตา ปัจจะสะตายขานานตะวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตว,วัน,นะวันโตยัสัสิโนโมทะมานาอภิกามุลพิกูนางสัมมิติงวะนางภุมพิโรราชคหิโกเวปุลลัสสะนิเวสะนางพิญโยนางสะตะสาหัสสังยะขานางปะยิปุราสติภุมพิโรรา ชะขะฮิโกโศปาคะสม,มิติงวนังปุริม,มันจะที่สังราชาท่าตารโถปัสสาสติคันทัพพานังอธิปติปตมหาราชายสัตส,สิโสดาปิตสัสสะท้าโวอินทะมานามหัพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยสัตสิโนโมทะมานาอภิกามูพิกูนางสม,มิติงวนัง พระขีนันจะที่สังราชาวิรุณโหตับปะสาสติภุมพันธานังอาทิตปฏิมหาราชายสัสสัิโสปุตตาปิตัสสะพระหาวอินทะมานามหาภราอิทธิมันโตจุติมันโตว,วัน,นะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุมพิขูนังสม,มิติงวะนัง ปัจฉิมจะที่สังราชาวิดูปกโขปัสสาสตินาคานังอธิป,ปติม,มหาราชายสัตส,สิโสปุตตาปิตัสสะพระหวูมอินทมานาม,มหาปลาอิทิมัโตชุติมันโตนณะมโตยสัตส,สีโนโม,มทมานาอภิกาม,มูภพิกขุนางสาม,มิติงวานังอุตรันจะาที่สังราชาคูเวโรตัปะสาสติยขานังอธิป,ปติมหาราชายสัตส,สิโส อุตาปิตาสะพะหโวอินทะนามามหาพลาอิทิมโตชุติมโตวันะวันโตยสัสสติโนโมทามานาปิกามุงพิกขูนางสัม,มิติงวะนางปุริมะทิสังทัตตารโถทักขินวิรุณหกโกปัชฉิเมนะวิรูปโคกูเวโรอุตาราังทิสังจัตโโรเตมหาราชาสม,มันตาจตุโรทิสสทันทัตละมานาอัฐังสุ วะเนกปิระวัฒเวเตสังมายาวิโดทาสาอาคูวันจะนิกาสถามายาปุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนการมเศโถจะกนนนินุมันทุนิมันทุจะอัปาจะปะนาโทโอปะมโยจะเทวสูโตจะมาตะลิ กิตตะเสโนจากคันทัพโพนโรราชาชันโนสะโพอาคูปัญจะสิขโขเจวะติมพรูสุริยะจะติมพรูสุริยาาระรยวัดฉัสาเตเอเตจันเยจาราชาโนคันทัพพาสหราชูพิโมะมานาอภิกามูมพิขูนัางสัม,มิติงวะนนาง อัถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตัดฉกากรมพะกรมพะลัตสตาราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตรารถาจะอาคูนาคายัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปา,าคะสามิติงวานังเยนาคาราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิรุตทิพาทิชาปักขิวิสุทธะจักขูเวหายะสาเตวะณมัชชะพตาจิตตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตะทานาคะราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิ ปปะวะหัยันตานาคาสุปันาสารณะมะกลางสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสะมุทธังอสุราสิตาพาตาโรวาสวัสเสเตอินอิทิมโตยสัตสสติโนกาลกัญชามหาพิสมาอาสุราธานะเวคษสาเวปะเจตติสุจิตติจะ ปะหาราโทนมุจีสหสตันจะพลิปุตตานังสะเพเวโรจนามกาสันนิหิตวาพระลิงเสนังราหุพัทธมุปาคขมูสัมโยธานิพัทันเตพิขูนังสันมิจริวะนงังอาโปจะเทวาปทัทวีจะเตโชว,วายโยตถาทาขมู วะวะรุนาวารุนาเทวาโสโมโจะยะสสาสาหเมตากรุนายาเมตาการุนายากา,ายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเต,เตทสทากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมัโตชุติมโตวัน,นะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอาภิกามุงิกขูนางสม,มิติงวะนาง เวนทูจะเทวาสาหะรีจะอัศมาจะทุเวยะมาจันทัศสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยัตสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักขิตานักขานิปุรักขิตาวาอาคูมันทะวะลาหกาวาสูนางวาสโวเสโถ สักโกปาคะปุรินทะโททะเสเตทะสัตากายาสัพเพนานัตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิกขูนางสาวม,มิติงวะนาอะถาคูคาหะคูเทวาชระมักขิริขาสิวะชระมักขิสิขาริวะ อบริทธากาจะโรชาจะอุม,มาปุปภะนิภาสิโนวะรุนาสหธรรมาจะอจัจฉุตตาจะอเนชากาสุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสะวะเนสิโนพระเสเตเถสัทากายาสัเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,นวันันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนังสาม,มิติงวันัง ัมมานาสัมมานามหาสัมมานามานุสามานุสุตตมาขิทาปัทูสิกาอาคูอาคูมโนปัทูสิกาอาถาคูหะระยหาระโยเทวาเยจะรโรหิตวาสินโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายศสิสนโน เทาเสเตทัาสาาาัา h า g าสพเพนานตตะวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตนนะวันโตยัสสิโนโมทามปมนาพิกามุงพิกขูนางสาม,มิติงว่านางสุก,การการุมหาอารุณาอาคูเวคนัสสาสาหะโอทะโอทาตะไครหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสัม ธรรมตาอาระหาระพระชามิสกายะหาะสธามตาหาระพระชามิสากาย,ยศาสัตสิโนอะทนยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัตสติทเสเตทัทสตากายาสเพนานัตตวันมินโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสัตสีโนโมทะมมนาพิกามูพิกขูนางสาม,มิติงวะนางเขมิยาดุสิตายามากัตกาจะยะสัสสัตสิโนสัมพิฏตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมาราติโนอาคูอัฏฐาคูประนิมมิตา พระเสตเตทัสธากายาสัพเพนานะัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสติโนโมทะมานานภะิกามูภิกขูนังสามิติโนนังสัทเถเตเทวะนิกายาสัพเพนานะัตตะวันนิโนนามนุวเยนะอาคันฉงเย,ยจันเย,ยสัธิสาสะหะ ปวุฒชาติมัคขีลังโอทัปันนะมะนาสวังทักเขโมคะตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรมาประมตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสนมิติงวะนังสหัสสพรมโลกานังมหาพรมาพิติ ตอุปปะปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัตส,สิโสทะเสเตท,ทะเสทะอิสราคูปัจเจกะวะสวัตติโนเตสัญจะปัญชะโตอาคาหาริโตปริวาริโตจะเตจะสัพเพอภิกันเตสินเท เทเวสพรัมเกมาระเสนาอภิกามิปสัะกันหัสสะมันทิยังเอทะคันหะทะพันทะทะราเคนะพันทมัตถุโวสมันตาปาริวปาริวาเถท,ทะสมันตาปาริวาเรทะมาโวมุนจิตธะโกจินัง อิติตธามหาเสโนกันนะหะเสนังปะเสอเปสยิปานินาตาละมาหันจะสารังกัตวานเทระวังยะถาปาวุธสะโกเมโคลทะนยันโตสวิชุโกตทาโสปัจจุทาวัตติสังกุธโธอะสยังวะเส ตันจะสัพพังอภินยายะวะวะคิตวานะจักขุม,มาตัตโตอามัญยิสัทธาสาวะเกสาสเสนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอาตับปะมะกะรงสุตวาพุทธสะสาส,าสานัง วีตาราเคหิปากามูเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพระยาตีตายศัสสีโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุต,ตาเต